สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารที่สิบเอ็ดนะฮะนี่ตอนนี้อยู่ที่เอ่อร้านย่างเจริญเห็นไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่นะฮะอยู่ที่ร้าน ไม่เห็นนะ <laughs> แป๊บนึงนะผมใช้กล้องไอ้ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็เลยนั่นแหละ ไม่รู้เห็นป่ะแต่อยู่ที่ร้านย่างเจริญนะฮะเออนี่เดี๋ยวรอ รอเจ้าของร้านมาอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวกำลังจะนั่งรถกลับไปบ้านยายละเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานทำบุญบ้านนะฮะก็เดี๋ยวก็นั่นแหละ ไปอยู่งานทำบุญบ้านฮะแม่เขาเตรียมจงจงกระเบนด้วยในรถเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่ชุดจงกระเบนกันไปนะฮะเพราะว่ามันเอ่อ มันก็สงกรานต์ไงก็แบบใส่ชุดให้มันสงกรานต์สงกรานต์หน่อยก็ได้นะฮะแต่นั่นแหละฮะอืมนี่เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปละเออไม่รู้ว่ารอเอาอะไรอยู่ทุกอย่างแต่ก็รออยู่นะ <laughs> ห้าโมงเย็นเลยจะหกโมงแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่ได้รีบอะไรมากนะฮะก็ขับจากที่นี่ไปที่บ้านก็น่าจะใช้ก็ใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอกประมาณ ห้าสิบสี่สิบนาทีไม่ต้องรีบอะไรมากนะฮะไปถึงก็ไม่น่าจะมืดหรอกนั่นแหละฮะเดี๋ยวก็ ขับรถกลับบ้านนะฮะผมไม่ได้ขับนะลุงขับฮะ นี่นะฮะก็ มาบ้านยายแล้วกลับมาเรียบร้อยก็ เออ วันนี้ยายทำทอดมันกินนะฮะก็เดี๋ยวก็กำลังจะกินทอดมันนะฮะเอ่อคราวนี้ไม่ได้เอาคอมมานะก็คือวันนี้คราวนี้ก็ไม่ได้ไปนั่งเล่นคอมตรงนู้นนะเพราะว่าไม่ได้เอามานะไม่เอาไม่ได้ขี้เกียจเอามานะขี้เกียจเอามาตั้งใหม่นะฮะเออนั่นแหละ <laughs> ก็เออเดี๋ยวผมก็ นั่งเล่นคอมนั่งอะไรไปนะฮะคืนนี้คงนอนนอนไม่นอนดึกมากเพราะว่าพรุ่งนี้ทำบุญบ้านก็เดี๋ยวต้องรีบตื่นเช้าๆหน่อยนะฮะ มันทำบุญสิบเอ็ดโมงใช่ไหมก็ผมก็คงต้องตื่นสักเก้าสิบโมงมั้งไม่รู้เหมือนกันเนี่ยถ้า <laughs> อย่าอย่าอย่าปลุกผมเช้ากว่านี้เลยนะฮะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ผมนอนดึกไงแต่นั่นแหละเออ นี่ตอนนี้เขาก็นอนกันไปหมดแล้วนะฮะพูดเสียงเบาหน่อยนะฮะเพราะว่าเขานอนหมดแล้วเออนี่เดี๋ยวผมก็อาบน้ำเรียบร้อยจะไปนอนละ ชุดนอนผมนะฮะชุดนอนห้องมันมันมีแอร์ไม่มีแอร์นะฮะหน้าร้อนก็ต้องเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้นะฮะเสื้อกล้ามแบบมีรูนะฮะให้อากาศถ่ายเทนะฮะ <laughs> เนี่ยมืดตื้อเลยนะฮะมืดตื้อไปนอนหมดแล้วนะนอนกันไปหมดแล้วก็ ผมก็ควรจะไปนอนที่เคียมืดนอนด้วยนะฮะก็นั่นแหละปิดคลิปกันแล้วกันถ้าไงเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ